ไปส่งท้ายปลายฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยนะครับที่บ้านนนสแบงนะครับวัดสว่างมงคล เกินร้อยครับมี พระเอกใหม่มาพร้อมเด้ พระเอกดาวรุ่งเลยล่ะแม่ฝ่าเปียงปางเปียงปางเลยแหละครับนะครับคนเก่าก็ยังอยู่คนใหม่ก็มาเสริมทัพสำหรับฤดูกาลที่เก้านะครับหางเคียงกันหลายคือเก่านะครับรับสมัครวันที่1สิงหาคมนะครับที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยทุกแผนกนะครับสัมทีมี ลูกเต่าเหลาหลานนะครับหรืออีเมลสิไปเป็นแดนเซอร์ก็ได้นะครับไปสมัครวันที่1นะครับวันเดียวเท่านั้นที่บ้านพักหมอลำใจด้วยตนเองนะครับแล้วก็เขาซ้อมสำหรับแดนเซอร์หมอลำอาจารย์นักดนตรีจะเป็นวันที่11สิงหานะครับเพิ่นก็เขาซ้อมบ้านพัก บอลนุนไล่แล้วเสียลมมีหลีฝนตกมา3 เมตรเด้จำได้ว่าฝน3 เมตรเบิงอีเมลไลเบิงอันในคอมเมนต์เนาะพอบอลนุนไล่สดนี่บอลนุนสิเบิงคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ เพิ่นว่าบอระบือฝนกำลังตกบัดนี้หย่อยมาประมาณ 3-4 เมตรเทินลงมาอย่างเดียว มีอำเภอวิเชียรบุรีงานบุญแจกเขาเบิงฟรีมีนางเอกบิวจาริยาแล้วก็ซอแอนพร้อมนั่นนะครับ วันนั้นจำบ่ผิดจะเป็นวันที่4นะครับแล้วก็มีที่อำเภอคง โคราชแล้วก็มีอำเภอรมศักดิ์นะครับใกล้บ้านบางนนสุดแล้วนะครับอำเภอรมศักดิ์ได้ที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับแต่สำหรับงานนี้นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับน่าจะเบิดแล้วนะครับเป็นงานสุดท้ายแล้วนะครับบ่มีแล้วเจอกันปีหน้าฤดูกาลที่เก่าเลยครับบ่มามือนี้นะครับมาแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปนะครับโพสต์ เอาไปอวด มิตรหมอแคนแฟนหมอลำมาได้มาเบิงใจเกินร้อยแล้วอย่าไปเสียเพิ่นเด้อ10บันหาซาบันจังสันตังสีต้องมาเบิงกับตาเจ้าของนะครับ เป็นธรรมดาของเรียบร้อยแล้วแม่นะครับเพราะว่าก็กินข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปเบิงหลังเวทีบัดนี้ชมด้านหน้าแล้วนะครับโอ้ยสนามเป็นจังเป็นแบบดีครับเซเว่นก็อยู่ทั้งขาง CJ ก็อยู่ตรงนี้นะครับพาไปเลาะทั้งหลังแล้วบัดนี้ แม่พี่น้อง ป้าดอาจารย์แม่นณดากทองบ่เพิ่นก็มาเด้นี่ ป้าด พระเอกดาวรุ่งก็มาตัวนี้ มันเป็นงานสุดท้ายแม่นะครับอันนี้เป็นด้านหลังครับด้านหลังนะพาไปเบิ่งทั้งเทิงเวที3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มไปฮอดตลอดสอดแจ้งนะครับมื้อนี้นาซิเตอร์ยาวๆเลยแม่นะครับเพราะพรุ่งนี้ลูกหลานหยุดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้เวทีก็เป็นตาแซบเป็นตาไปจำเกียร์ ไว้ก็ติดตั้งแล้วก็ตีเสร็จแล้วก็มันต้องมาเก็บรายละเอียดเด้บ่แม่นติดแล้วก็แล้วได้แม่เห็นบ่ พอเพิ่นเห็นงานละเอียดอีหลีเพราะว่าทุกอย่างคือต้อง safety นะครับ safety ให้ทีมงานศิลปินพร้อม safety ให้แดนเซอร์พร้อมแม่บนเวทีคือจะทำการแสดงได้คือทุกอย่างหลังจากเสร็จแล้วนะครับทีมงาน convoy จะเช็คระบบ safety นะครับในส่วนของนางลานมีเสียกมัดหัวมัดท้ายมัดขางคือมัดจองใส่ต้นไม้จองใส่รถจองใส่ของหนักไว้เพื่อที่เวลาล่มมามันบ่ล่มเนาะมันส่งสัญญาณไปทางหัวหน้าก่อนนะครับหัวหน้าโอเคเอาลงนี่ก็คือเก็บลงนะครับในส่วนของมันป้านลมเพราะว่ามันอยู่สูงแม่ นะครับนั่งหลัก 6-7 สั้นเนาะมันอยู่สูงนะอันตรายนะครับ จะเป็นการทำงานของ คอนวอยในส่วนของสลิงเสกก่อนเด้นะครับ ที่แม่เห็นเพิ่นเซินไปเซินมาเนี่ยคือทุกอย่างเช็คหมดเลยนะครับไฟเฟยทุกอย่างเครื่องซุ้งเครื่องเสียงอาจารย์นักดนตรีก็เช็คหมดนะภัยของทีมงาน ในส่วนของ safety นะครับ นี่บรรยากาศ สวัสดีแม่หวานคนเดิมนะครับ พร้อมฟ้อนอ้าย ขอถ่ายรูปน้ำเด้อจ้าคุณนะโอ้โหที่ระลึกนะครับ คิดฮอดคิดถึงกัน คนเฮามันบ่แน่นอนเฒ่ากระต่ายหนุ่มกระต่ายน้อยกระต่ายซุมื้อนี้เนาะ ความแน่นอนคือสิ่งไม่แน่นอน และความแน่นอนคือสิ่งที่แน่นอน บางคนก็โอ้ยมื้อนี้สิไปเบิ่งใจเกินร้อยอีหลีนะผลสุดท้ายก็มีเวรมาจองไปทั้งอื่นซ้ำนะครับซ้ำ นี่ล่ะเพิ่นว่าเขาคือเราได้เห็นเจ้าเธอเดียวโอ้ยอ่อนซ่อนอีแม่มาเบิ่งนี่คุ้มเด้นี่ เบิ่งคอนวอยต่างเวทีพร้อมนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ ในส่วนของอาจารย์ดนตรีเพิ่นก็ผู้ใดเพชร ดีดกีตาร์เพิ่นก็ไปติดกีตาร์นะครับอันนี้ลิฟต์นี่จะต้องทำการเช็คทุกวันนะครับ ยกขึ้นยกลงชูมือนะครับ เช็คความพร้อมที่เวลามาทำการแสดงมันจะได้ไม่ต้องติดขัดนะครับ โอ้ยแม่เจ้าบ่มานี่เสียใจหลายๆเด้อซอแอนลองไว้ หลายๆผู้ใดบ่มามื้อนี้นะครับสิบ่ได้เห็นกันแล้วในฤดูกาลที่ 8 นะครับ จะ ปิดจบ ในวันที่ 26 มิถุนายนนะครับ ก็จะเป็นความทรงจำเนาะในฤดูกาลนี้นะครับ ของหมอลำใจเกินร้อย จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นงานสุดท้ายเด้อแม่ เป็นงานสุดท้องน้องสุดพีแล้วนะสิลำล่าแล้ว เจอกันฤดูกาลที่9นะครับ ฉะนั้นเจ้าภาพไม่เจ้าภาพเก่านะครับ อย่าโอเอลังเลใจ อยากได้บุญข้าวเปียกกับบุญพระเวทนี่เต็มแล้วนะครับ บุญออกพรรษาบุญกฐินครับท่านว่าก็เต็มแล้วนะครับ มกราธันวามีนามิจองเบิด มีนานี่ตาสวดแท้250 กว่าคิวงานการแสดง